สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินบุฟเฟ่ต์ส้มตำนะครับ โดยร้านที่ผมจะพาเพื่อนๆมารับประทานกันนะครับ คือพระราม9 ไก่ยางนะครับ อยู่ภายในโลตัสเลียบด่วนรามอินทรานะครับ โดยราคาบุฟเฟ่ต์นี่นะครับตกหัวละ 349 บาทนะครับ ราคานี้คือเน็ตแล้วนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าให้นะครับ เมนูที่ให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีรายการอาหารเกือบ 50 รายการเลยนะครับ ขอประเดิมจานแรกด้วยส้มตำก่อนเลยนะครับ อันนี้คือตำซั่วนะครับ รสชาติดีมากเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นแหนมย่างนะครับ ส่วนจานนี้ก็จะเป็นตำโคราชนะครับ อันนี้ก็เป็นหมูยอทอดนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยครับ รสชาติดีครับ ถัดมาก็จะเป็นไก่ย่างนะครับ รสชาติดีเลยนะครับ แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับ ถึงใจนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นลาบเป็ด แล้วก็ปีกไก่ทอดครับ แล้วก็ยำหมูยอไข่แดงนะครับ รสชาตินัวๆ นี่ผมสั่งมาถึง2จานเลยนะครับ ไก่ย่างถือว่าเด็ดมากเลยครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานนะครับ ได้คนละ1อย่างนะครับ ของผมสั่งสละลอยแก้วนะครับ ปิดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆช่วยรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับ